สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่สวนปอเปียวปักใจพิษณุโลกนะครับ วันนี้ตรงกับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลา ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ลมพัดเย็นๆ เย็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ เอ่อ เมื่อช่วงบ่ายๆที่ผ่านมานะครับ ฝนตกนะ ก็อยากจะถ่ายทำให้เห็น ความเขียวชอุ่มพุ่มไสวของต้นพยุง สวนปอเปียวปักใจครับ อากาศกำลังดีแล้วก็ลมพัดเย็นๆครับ เรามาดูความเขียวของพยุงกันครับ ดูพยุงครับ พยุงสวนปอเปียวครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ประมาณสัก เกือบด้ามมีดนะครับ อันนี้ก็พยุงหนึ่งปีหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะเห็นความเขียวความงามแล้วก็ความเจริญเติบโตของต้นพยุงครับ อันนี้ก็ ดูทรงพุ่มครับ ใบค่อนข้างดกครับ ถูกฝนแล้วใบดกนะ ก็จะต้องหาไม้มาค้ำไว้นะครับ กันพยุงล้มนะ ชื่อพยุงแต่ว่า แรกๆยังพยุงตัวเองไม่ได้ครับ ต้องหาไม้ช่วยค้ำนะครับ ก็มาดูครับ อพอถูกฝนเท่านั้นแหละครับ พยุงจะเขียว อันนี้ เป็นพุ่มครับ ใบเยอะ ใบเยอะลำต้น ค่อนข้างโตนะครับ จะเห็นว่าพยุงหนึ่งปีหนึ่งเดือนนั้นรู้สึกว่ามันจะ โตเร็วครับ ก็จะเห็นนะครับ ผมก็ ถ่ายทำให้ทุกท่านได้ รับชมกันเนาะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมกันปลูกป่า ปลูกป่าให้กับ แผ่นดิน นะครับ เราจะได้สิ่งแวดล้อมที่ ที่ดี ได้อากาศที่ดี นะครับ ได้บรรยากาศที่ ที่เย็นสบายครับ ส่งผลต่อสุขภาพทางด้านจิตใจด้วยนะครับ จะทำให้เราใจดีนะครับ เข้าสวนแล้วมันจะเย็นครับนี่อันนี้คือ ประโยชน์ของพยุงครับ ผมจะมา ช่วงว่างเว้นจากภารกิจการงานผมจะเข้าสวนแห่งนี้นะครับ มาดูแลพยุงครับ ถ่ายรอบๆเลยครับ เป็นพยุงล้วนๆนะครับ สี่ร้อย ต้น พยุงทั้งหมดแต่ สี่ร้อย ต้นครับ หนึ่งปีหนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับ ก็จะเห็นทรงพุ่มที่สวยครับ นี่มาดูได้เลยครับ ยิ่งถูกฝนนะครับ ใบยิ่งดกยิ่งหนา นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆก็ต้องหาไม้ค้ำไว้ก่อนนะครับ ค้ำยันให้กับพยุงไว้ก่อนนะครับ กันมันล้มนะครับ ยิ่งถูกลมแล้วก็ ลำต้นมัน จะเอ็นไปตามลมครับ นะ อันนี้ก็เห็น ความเขียวของสวนปอเปียวปักใจครับ นี่ก็ให้ดูนะครับ ปลูก สองเมตรห้าสิบถึงสามเมตรนะครับ สี่ไร่ก็ สี่ร้อยต้นนะครับสี่ร้อยต้นค่อนข้างถี่ ปลูกทีๆเราก็จะเอาความสูงของมันนะครับ ถ้า สัก สี่ห้า ปีก็ตัดสาง เลือกลำต้นที่สวยๆไว้นะครับ ปลูกพยุงไว้ให้ลูกให้หลานนะครับเราก็ได้ชมได้ใช้นะครับ เป็นมรดก เป็นบำนาญ ของเราของลูกของหลานนะครับนะ คืนไม้ให้กับแผ่นดินนะครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมกันปลูกป่าตอนนี้ทางรัฐบาลอนุญาตให้ปลูกป่า ได้ทุกชนิดไม่มีห่วงห้ามแล้วครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีและเป็นโอกาสทองของ พวกเราที่ชอบการปลูกป่าในการปลูกป่า ให้ประสบความสำเร็จนั้นต้องถือหลัก นะครับสี่ข้อนะครับหนึ่งต้องมีความรักที่เพียงพอ ถ้ารักไม่พอทำต่อไม่ได้นะครับ ข้อที่สองก็คือไม่ย่อหย่อนความเพียรครับต้องมีความเพียรอย่างต่อเนื่องจริงจังนะครับ ข้อที่สามคือต้องแวะเวียนใส่ใจคือเอาใจใส่กัดไม่ปล่อยในการที่จะปลูกสวนป่าให้ประสบความสำเร็จต้องกัดไม่ปล่อยภาษาวัยรุ่นนะครับ แต่สำหรับภาษาของผมผมเรียกว่าต้องแวะเวียนใส่ใจ และข้อที่สี่คือต้องแก้ไขข้อบกพร่องและผิดพลาดนะครับอันไหนที่มันผิดมันพลาดเราก็ต้องปรับปรุงและแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับอันนี้คือหลักของการปลูกสวนป่าสวนพร้อมพอเพียงสวนพอเพียงปักใจนะครับสวนพอเพียงปักใจ รักต้องเพียงพอไม่ย่อหย่อนความเพียร แวะเวียนใส่ใจแล้วแก้ไขสิ่งที่มันผิดพลาดนะครับให้ถูกต้องครับฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ